เอ ไอ สามารถอ่านภาพ เอ็ม อาร์ ไอ สมองได้แล้ว มา วันนี้ผมพามาดูเคสกันครับ เป็นการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ที่ชื่อว่า Spectroscope ครับ เราจะวางสี่เหลี่ยมแบบนี้ลงไปตรงตำแหน่งที่เราสงสัยครับ เราวางไปแล้วณตำแหน่งจุดนี้ของสมอง เพราะว่ามีลักษณะของแลคเตตอะซิเตตขึ้นครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เราวางไปเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งนี้ครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เราคิดว่าเป็นเนื้อสมองปกติครับ ก็จะได้ตัว เอ็น เอ เอ ขึ้นมา ผมเนี่ยนำภาพทั้งสองภาพเนี่ยส่งไปยังทั้ง Gemini แล้วก็ทั้ง ChatGPT ครับ เขาแปลผลมาว่าลักษณะแบบนี้เข้าได้กับเป็นหนองในสมองครับ เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของ amino acid peak เพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่มีตัวเนื้อเซลล์ของสมองก็คือ เอ็น เอ เอ นั่นเอง สอดคล้องกับตัว Gemini นะครับ ก็สงสัยว่าเป็นหนองในสมองครับ เห็นไหมครับว่า เอ ไอ ในณสมัยนี้เนี่ยก้าวหน้ามาก สามารถช่วยเราอ่าน เอ็ม อาร์ ไอ สมองได้แล้ว แต่ยังไงคนที่แปลผลภาพเนี่ยก็ยังต้องเป็นหมอรังสีนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
Wow! Wow!